สวัสดีจ้า มื้อนี้เฟิร์นสิพามาเบิ่งต้นไม้งามๆเด้อจ้า มื้อนี้ก็อยู่กับเฟิร์น ณัฐวดี หรือว่าช่องเฟิร์นเฟิร์นศูนย์สามสามนั่นเองค่ะ มื้อนี้ก็เบิ่งเอาเด้อทุกคน บ่รู้คือกันว่ามันชื่ออิหยังแหน่เด้อจ้า แต่ว่ามันงามอีหลีจ้า ก็เลยถ่ายมาให้ทุกคนเบิ่งเด้อจ้า ถ้าผู้ใดมักหรือว่าสนใจก็ไปหาซื้อเอาแถวบ้านเด้อ คันสิมาจันทบุรีมันก็ไกลโพดเนาะ สวยบ่จ้า งามอีหลีเนาะจ้า กะขอบคุณทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดติดตามกดหัวใจให้จ้า ขอบคุณอีหลีจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พบกันแค่นี้นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ